ครับ สวัสดีครับ พบกับผมต้นกล้ากอหญ้าฟาร์มอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำหอยเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ได้ทำการล้างหอยนะครับ เตรียมใบชะพู เตรียมพริกแกงใต้ เตรียมกะทิแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมาบอกสูตรวิธีแกงคั่วหอยขมที่เราแกงให้คุณเอิร์ทรับประทานกันนะครับ โดยเชฟครีมนะครับ ทำยังไงบ้างครับ
สวัสดีค่ะ ก็
อันนี้พริกแกงอะไรครับ
เป็นพริกแกงภาคกลางผสมกับภาคใต้ค่ะ
อ๋อ เป็นพริกแกงภาคกลางนะครับ ผสมกับพริกแกงภาคใต้นะครับ
ใช่ เอา
อ๋อ
กลิ่นหอมกับสีสันของภาคใต้
เอากลิ่นหอมและสีสันของภาคใต้กับภาคกลางมา featuring กันนะครับ รวมกันครับ แล้วก็ทำยังไงต่อครับ
เราจะ
ขั้นตอนต่อไป
คั่วกับน้ำมันค่ะ ให้พริกแกงหอมๆ แล้วเราก็ค่อยเติมกะทิไปด้วย
อ๋อ นี่นะครับ คั่วพริกแกงให้หอมๆนะครับ พริกแกงภาคกลางผสมกับพริกแกงภาคใต้นะครับ
ใช่
ผสมกัน แล้วก็เติมกะทิลงไปนะครับ
ค่อยๆเติมแรกๆเลย
ค่อยๆเติมลงไปเหรอครับ อ่า
เติม ตอนแรกเติมที
พูดดังๆก็ได้ครับ
ละ น้อยๆก่อนเธอ <coughs> เธอภาคเลยค่ะ ค่อยๆเติมทีละ อ่าทีละน้อยๆก่อนเพื่อให้พริกแกงมันแตกมาเอ้ยเพื่อให้กะทิมันแตกมัน
อ๋อ
มันจะได้สีสันสวยค่ะแล้วก็ค่อยๆหยอด อีกนิดนึง
เริ่มฉุนแล้วครับ
ค่ะ เริ่มมีกลิ่นหอมค่ะ อ่ะ
แล้วก็เริ่มมีกลิ่นหอมตามมาแล้วครับ นี่นะครับ วิธีแกะทำแกงคั่วหอยขมนะครับ อ่ะ ส่วนตัวนี้ก็คือพระเอกของเรานะครับ หอยขมที่เก็บขึ้นมาจากบ่อที่เราเลี้ยงนะครับ ล้างทำความสะอาด สามารถแกงได้เลยนะครับ ไม่มีดินไม่มีอะไรนะครับ นี่นะครับ นี่คือหอยขมที่เราเลี้ยงไว้บริโภคในครัวเรือนครับ อ่ะครับ คุณคิมเขาก็เติม
ค่อยเติม
กะทิค่อยๆให้มันแตกมัน่นะครับ
ใช
คน ค่อยๆคนไปให้มันแตกมัน อันนี้เราจะมาแกงแบบน้ำขลุกขลิกใช่ไหมครับ
มีน้ำค่ะ
มีน้ำแบบขลุกขลิกขลุกขลิก
<coughs> ใช่ ไม่คุกคิกค่ะมีน้ำ
อ๋อไม่ขลุกขลิกมีน้ำ
เพราะถ้าแกงคั่วหอยขมต้องมีน้ำค่ะ ขยำกับข้าว
อ่า นี่คุณ
จะอร่อยค่ะ
นี่คุณครีมนะครับ
ค่ะ
อันนี้นี่สูตรเดียวกับที่แกงให้คุณเอิร์ธกินเลยไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ เห็นไหมคะกะทิแตกมันเราก็
อ่า พอกะทิแตกมันเราก็หยอดลงไปอีก
ก็หยอด ใช่
อืม อันนี้นี่คือเคล็ดเคล็ดไม่ลับใช่ไหมครับ
เก็บไม่รับค่ะ
เคล็ดไม่ลับ แต่อร่อยนะครับ ใครหลายๆคนที่ได้เข้ามาบ้านผมแล้ว มาลองชิมแกงคั่วหอยขมของคุณครีมนี่ รับรองว่าติดใจแน่นอนเลยนะครับ เนี่ยครับ นี่คือพระเอกของเราเลยนะครับ เลี้ยงไว้บริโภคในครัวเรือนนะครับ ไม่ได้เน้นไว้ขายใครก็คือ ไว้เป็นแนวทางให้พี่ๆน้องๆท่านใดที่สนใจอยากจะเลี้ยงไว้บริโภคในครัวเรือนแบบนี้ครับ
อันนี้
อ่ะหยอดกะทิอีกแล้วเหรอครับอ๋อ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าแตกมันมันจะทำให้น้ำแกงสีสวยแล้วก็
อ๋อ
มีกลิ่นหอมของกะทิค่ะ
ใช่ ตอนนี้ก็เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะครับ กลิ่นหอมของกะทิ
ใช่
แล้วก็พริกแกงใต้กับภาคกลาง
พริกแกงก็ ผสมกันจ้ะ
ผสมกันนะครับ พริกแกงใต้นี่คุณใช้มาจากที่ไหนครับ
มัน
สั่งมาจากที่ไหน
สั่งมาจากกระบี่ค่ะ
พอดีพี่สาวเขาอยู่กระบี่นะครับ เปิดร้านขายอาหารตามสั่งนะครับ ชื่อร้านลุงแดงโภชนาอยู่ที่จังหวัดกระบี่
อำเภออ่าวลึก
อำเภออ่าวลึกครับ
ถ้าใครอยู่แถวนั้น
ใครอยู่แถวนั้นฝากไปอุดหนุนทางร้านได้เลยนะครับ อันนี้พี่แกงก็พี่เขาส่งมาให้นะครับ
อืมเห็นไหมคะพอดี
อ่าเห็นไหมสีสันเริ่มสวย พอตอนนี้ปุ๊บเราก็จะใส่หอยลงไปแล้ว หอยที่เราเลี้ยงไว้บริโภคในครัวเรือนนะครับ
ค่ะ
เนี่ยครับ
อันนี้เราก็จะเติมน้ำค่ะ
โอ้โห น่ารับประทานมากเลยนะครับ
เพื่อ
นี่ เติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะครับ
แกงคั่วหอยขมต้องมีน้ำค่ะเพราะว่าหอยเนื้อมันน้อยเราต้องขยำน้ำแล้วก็กินเนื้อ
ขยำน้ำกินกับข้าว
ใช่แล้วก็กินเนื้อด้วยขยำน้ำ
อ่า แล้วก็จะอร่อยเอง
ใช่
นี่นะครับ แกงคั่วหอยขมของคุณครีมนะครับ ทำให้ใครต่อใครหลายๆคนชิมมา
ใส่รสดีค่ะ
มาแล้วหลายคนนะครับ อ๋อ อันนี้ก็ใส่รสดีเข้าไปแล้วนะครับ
ค่ะใส่เกลือหน่อยค่ะ
อ่า ใส่รสดี
ใส่เกลือหน่อย
ตัดเกลือหน่อยนึงนะครับ
ใช่เดี๋ยวใส่น้ำปลาช่วยให้มันมีกลิ่นหอมค่ะแล้วก็ใส่น้ำตาลน้ำตาลอ้อยเอ้ยไม่ใช่น้ำตาลมะพร้าว
ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปหน่อยหนึ่งนะครับ ไม่หน่อยละครับ
ทำแค่
พอสมควร ใครชอบรสไหนก็
ใช่
ใส่รสนั้นนะครับ ใครชอบหวานก็ใส่หวาน
แกงคั่วหอย ใช่ค่ะ
ใครไม่ชอบหวานก็ใส่น้อยหน่อยก็ได้นะครับ อืม
แต่แกงคั่วหอยขมต้องหวาน
อ๋อ ต้องออกหวานหวานหน่อย หวานนำใช่ไหมครับ
หวานนำค่ะ
อ่า แล้วแต่คนชอบนะครับ อันเนี้ย
ใช่ค่ะ
อันนี้นี่ใช้ไฟกลางใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไฟนี่ใช้ประมาณปานกลางนะครับ ไม่ต้องไปเร่งไม่ต้องไปอะไรเขาเลยนะครับ
ใช่
พอดีมีน้องมาหาจากสมุทรปราการนะครับ ก็เลยจะทำเมนูนี้ให้เขา กินนะครับ พอดีทางฟาร์มก็หมดแล้ว ปลาหมอใหญ่ก็จับขายหมดไปแล้ว กบก็หมดไปแล้ว
เขาอยากกินปลาหมอ
เขาอยากกินปลาหมอไม่มีก็เลย ต้องมาทำแกงคั่วหอยขมนะครับ นี่นะครับ บอกวิธี
ใช่
แกงคั่วหอยขม พริกแกงใต้ผสมภาคกลางแจกสูตรไปเลยนะครับ วันนี้ อ่า
<laughs> เป็นสูตร
เผื่อพี่ๆน้องๆท่านใดสนใจอยากจะ ไปลองทำรับประทาน ทำได้เลยนะครับ ทำตามในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ไม่ห่วงครับ สอนวิธีการเลี้ยงหอยด้วย สอนวิธีการแกงด้วยนะครับอ่า
ชิมค่ะ
ตอนนี้คุณครีมจะชิมแล้วนะครับ ร้อนไหมครับ
ไม่ร้อนค่ะ
อ๋อ ไม่ร้อน ไม่ร้อนหอยก็ไม่สุกสิครับคุณครีม
ค่ะ
<laughs> ขาดอะไรครับ อ่า น้ำปลา
น้ำปลานี้ใส่นี่นะคะข้างกระทะค่ะ
อ่า น้ำปลาใส่ ทำไมต้องใส่ข้างกระทะครับ
ให้มันโดนความร้อนแล้วมันจะได้ไม่คาว
ให้มันโดนความร้อนจะได้ ไม่คาวแล้วก็จะมีกลิ่นหอมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อ่า เนี่ยกลิ่นหอมของน้ำปลา ออกมาแล้วนะครับ ใส่ตรงข้างกระทะนะครับ
ใช่ถ้าใส่ตรงๆมันอาจจะแบบมีความคาวมันจะช่วย
มีความคาวของหอย
ความคาวของน้ำปลาค่ะ
อ๋อ ความคาวของน้ำปลา
ใช่
อ่า สีสันดูน่ารับประทานมากเลยนะครับ
ผงชูรสนิดนึง
ใส่ผงชูรสนิดหน่อยนะครับ อ่า
น้องชายสั่งแบบมันๆค่ะ
อ๋อ เขาสั่งไว้แบบมันๆนะครับ เขาชอบกินแบบมันๆ
ใช่
ก็เลยต้องเพิ่มกะทิ
ใช่
ให้เขาหน่อย คุณครีมจะลองชิมอีกแล้วนะครับ
เทค่ะ
ว่ารสชาติเป็นยังไง อืม
ได้
ได้แล้วล่ะครับ
ได้ค่ะ
โอเค
อร่อยมาก หอยสดๆเลยค่ะ
หอยสดๆนะครับ ที่เราเก็บมาจากกระชังล้างแค่ สองน้ำเราก็สามารถตัดตูดรับประทานได้เลยครับ ไม่ต้องรอให้เขาคายขี้ดิน ที่เขากินไปหรืออะไรเลยไม่มีอันนี้ครับใบชะพูหั่นนะครับ
แล้วก็ ที่บ้านค่ะ
ที่บ้านก็ปลูกไว้เองนะครับ อ่าใส่ใบชะพูลงไป สีสันน่ารับประทานมากเลยครับ แกงคั่วหอยขม จาก เชฟครีม นะครับ
นี่ค่ะ
นี่เลยนะครับ เลี้ยงเอง
ปิดไฟได้เลย
กินเอง
เราจะปิดไฟ
วัตถุดิบก็ในบ้านซื้ออย่างเดียวกะทิกับพริกแกงนะครับ ใบชะพูก็ปลูกไว้
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
เนี่ยครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ
อ่า วัตถุดิบที่จากบ้านเราเอง
วัตถุดิบทั้งหมดนี่เราทำมาจากบ้านเราเอง ซื้อแค่พริกแกงกับกะทิ เชฟครีมครับ ว่าไงต่อครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝาก
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ
งั้นคลิปนี้ขอลาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ได้ค่ะ